สวัสดีครับพี่น้องนะครับที่ รับชมรับฟังช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับเช้าวันนี้นะครับ ก็มาหาไอ้ วัตถุดิบครับพี่น้องนะครับ วัตถุดิบซึ่งไปนี่แหละทำดินปลูกนะครับ เนี่ยซึ่งเป็นโรงสีตามบ้านนอกเข้านี่แหละครับ นะ มาหาแกบนะพี่น้องหายากนะครับ ช่วงนี้แกบนี่ก็หายากนะครับ เพราะว่า โรงสีไอ้น้อยๆไหมพี่น้องนะครับน้ำเฮี้ยนน้ำซ่านเพิ่นก็มีกันนะครับ ทำให้โรงสี ยังจังสี่บ่มีแกบนะพี่น้องอีกอย่างหนึ่งนะครับ ทุกวันนี้มันมี โรงไฟฟ้าชีวมวลพี่น้องเอาแกบนี่ไป ผลิตไฟฟ้าก็คือจะเอาไปต้มนะครับไอ้น้ำเพื่อเอาไอ้น้ำไปดันใบพัดนะครับ หมุนผลิต เป็นไฟฟ้า มาขายให้เฮานี่แหละครับพี่น้องเอา แกบวันนี้ก็มีอยู่ได้อยู่ประมาณ5 สอบ 10 สอบอยู่ครับวันนี้ก็เอาสอบมานำอยู่นะครับ เดี๋ยวสิมากรอกแกบพี่น้องเอ้ยนะครับ ครับนี่นะครับกระสอบห่อมานำพี่น้องนะครับ ก็นี่แหละมีที่ตักเพิ่นเอาไว้ทาแล้วนะครับ ตักก็ กระสอบละ 10 บาท 15 บาทนะครับ ตัวนี้มันไม่ใช่ถูกๆนะครับสำหรับแกลบนะพี่น้อง พูดถึงประโยชน์ของแกลบที่นี่นะพี่น้อง ประโยชน์ของแกลบนี่ก็ทำให้ดินมันโป่งนะครับนี่ดินโป่งแล้วรากของต้นไม้นี่ก็ชอนไชหากินได้ดีนะครับ แล้วก็แกลบนี่ก็จะมี ซิลิก้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ ปลดปล่อยนะครับธาตุอาหารต่างๆนะครับ ให้พืชมาดูดซึมนะครับพี่น้อง และเมื่อแกลบมันย่อยสลายไปแล้วพี่น้องมันก็เป็นปุ๋ยเป็นอย่างนี้แหละเนาะนะครับเนาะแบบง่ายๆสำหรับบ้านเฮานะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่ประมาณ 6-7 กระสอบนะครับนี่แหละพี่น้องการจะทำดินปลูกเนี่ยมันไม่ใช่ที่อยากจะทำเฉยๆอย่างผมเคยบอกนะครับ ต้องมีใจรักนะครับ วันวันหนึ่งเนี่ยนะครับ ผมก็ต้องทั้งส่งของทั้งหาวัตถุดิบนะครับ พี่น้องมันเป็นอย่างดี ค่อนข้างจะยุ่งยากลำบากอยู่นะครับ อันนี้ผมบอกให้เพื่อนๆพี่น้องฟังไว้นะครับ ใครที่อยากจะทำ ดินปลูกหรือว่าค้าขายเนาะพี่น้องทุกอาชีพมันก็ลำบากลำบากพี่น้องยิ่งทำธุรกิจตัวเองอย่างที่ผมเคยพูดในหลายคลิปแหละครับ ว่ามันไม่สบายพี่น้อง ไม่สบายคือคิดเด้นะครับ เห็นกว่าผมจะขายได้ เห็นกว่าผมจะหาตลาดได้อย่างนี้พี่น้องนะครับ ใครสนใจก็ไม่ว่ากันเนาะนะครับ อันนี้ก็เล่าให้ฟังพี่น้องไม่ได้หวงนะครับ อันก็ตักไปประมาณได้2 สอบแล้วครับเจ้าของโรงสีกับบ่อยู่ครับพี่น้อง วันนี้ก็มาเอาของเพิ่นก่อนเดี๋ยวก็จ่ายเงินเป็นของญาติพี่น้องกันนี่แหละครับเนาะนะครับทุกวันนี้แกบนี่โอ้มาเอาช้าก็ไม่ได้พี่น้องนะครับ เพราะว่ามีรถแกลบนะครับ วิ่งตลอดนะครับ เอาได้จักสอบ3 สอบแล้วเอา
นี่นะครับผมแกบนะครับที่ผมกรอกได้นะครับ ก็จะอยู่ที่
นี่นะครับก็
7 กระสอบครับพี่น้อง
เห็นอยู่นี่ประมาณ 6-7 สอบทีนี้เราก็จะทำการพี่น้องมัดนะครับดูครับแกบของผมนับไปเลย
นะครับ รู้สึกว่าเอากระสอบมาผิดนะครับมันก็จะกระสอบเล็กไปหน่อยนะครับแล้วก็เอากระสอบมาน้อยไปนิดนะค แกบยังเหลือนะครับเดี๋ยวต้องกลับมาเอาอีกนะครับพี่น้องนะครับ
6 สอบ 7 สอบนะครับก็จะเป็นเงินอยู่ประมาณเนี่ย
เดี๋ยวเราจะมารัดนะครับ ปากถุงครับ
80-90 บาทนะครับ พี่น้องนี่นะครับ
บอกเลยครับว่าแกบนี่หายากมากๆเลยนะครับ
เดี๋ยวผมก็จะรัดให้มันแน่นครับ รัดให้มันแน่นแล้วปุ๊บก็จะได้เอาขึ้นรถพี่น้องไป
คนที่จะทำดินปลูกนะครับพี่น้องนะครับ บอกไปก่อนเลยนะครับไม่ใช่ว่า
ล่อผสมดินปลูกต่อไปนะครับ
อยากจะทำ
การรัดปากถุงนี่ก็สำคัญนะครับ
เพื่อจะสร้างรายได้
ต้องยกด้วยนะพี่น้องนะครับยกกระแทกลงด้วยนะครับ
แบบง่ายๆนะครับ การทำงานนะพี่น้องการหาเงินนะครับมันไม่มีอะไรที่มันง่ายหรอกครับนะ
ไม่งั้นนะครับแกบมันจะ มัดยากพี่น้องปากกระสอบมันสิมัดยากเนาะ
มันมีแต่แนวยากๆนั่นแหละครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับ แต่ว่าใครอยากทำสนใจก็
กระแทกลงให้แน่นแล้วก็มัดให้แน่นๆเลยนะครับ
ลองทำดูนะครับ นะ
ไม่งั้นเนี่ยเราขับรถไปกลางทางเนี่ย
ผมจะบอกไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะทำเนี่ย
มันปากมันหลุดพี่น้องลมก็จะพัดแกบปลิวไปโดนคนที่
ต้องรู้นะครับแหล่งวัตถุดิบ นะครับของแต่ละพื้นที่นะครับ
ขับรถมาข้างหลัง ถูกด่าอีกครับเอา
ว่า มันหาได้ง่ายไหม
เพิ่งมัดไปได้อันนึงนี่ครับกระสอบที่ 2ก็จะรัดอีกครับ
นะครับ ว่ามัน เป็นยังไงนะครับ เราต้องซื้อมาในราคาเท่าไหร่นะครับ
การหาแกบนี่พี่น้อง เราจะไปวิ่งเอาโรงสีที่เราไม่รู้จักสมัยนี้นี่มันยากครับพี่น้องเพราะว่า
ถ้ามันแพงอ่ะพี่น้องวัตถุดิบมันแพง เราก็ไม่รอดนะครับ เราต้องดูด้วยนะครับแหล่งวัตถุดิบ
ต่างคนก็ต่างหวงนะครับเพราะว่ามันเป็นเงินเป็นทองเนาะบ่ว่าไผล่ะครับ
ถ้าเราคิดว่าแกบดำอย่างเงี้ยเราจะซื้อแก
คืออีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็มีลูกค้าประจำนะครับซึ่งเป็นรถแกลบนะครับเอาไปขายให้โรงไฟฟ้านะครับ
บดิบไปเผา มันไม่คุ้มนะครับมันไม่คุ้มเลยนะครับเพราะว่า แกบดิบน่ะมันแพงนะครับแพงกว่าแกบดำเยอะนะครับพี่น้องนะครับ
อีกอย่างนะครับสมัยนี้นะครับมันก็จะมีคนที่
แล้วก็กว่าจะเผาได้พี่น้องนะครับ
หาแกบไปบดเป็นลำนะครับพี่น้อง
อย่าง3 กระสอบอย่างเงี้ยนะครับ
นะครับ บด <coughs> เป็นลำเพื่อ
เผาแล้วปุ๊บเนี่ย นะครับ ถ้าเราไปเผานะพี่น้อง
เอาไปให้วัวให้อะไรกินนะครับ
3กระสอบใหญ่ๆอย่างเงี้ยเห็นไหม
มันมีหลายรูปแบบนะครับธุรกิจเกี่ยวกับพวกแกลบนี่นะครับ
กระสอบใหญ่ๆอย่างเงี้ย มันไม่ได้ 1 กระสอบหัวอาหารนะครับ
เราอย่ามองข้ามเลยนะครับ
มันจะลดลงไปเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่า
<coughs> หรือเอาไปทำเป็นเชื้อฟืนเชื้อเพลิงนะครับสำหรับหุงต้มหุงหาอาหารได้นะครับพี่น้อง
ถูกการเผามันก็สิ ยังไงเป็น ขี้เถ้าไปนะครับ
มันก็จะมีพี่น้อง
เอาเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะจบคลิปไปเท่านี้นะครับก็
เตาแกลบเขาเอิ่นเนาะนะครับ
ฝากด้วยนะครับสำหรับช่อง
อันนี้ก็ให้ความร้อนสูงเหมือนกันนะครับ
ไอ้หนุ่มนอนนานะครับ
นะครับก็
วันนี้ก็มาแก่พี่น้องนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับมีอะไร
วันนี้ก็พออยู่แค่นี้แหละครับเอาไม่เยอะครับพี่น้องเพราะว่าเรามีงานที่ต้องไปทำอีกนะครับ
ดีๆก็มาเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับ หรือว่าก็กิจกรรมแต่ละวันนี่แหละครับ
ส่วนนะครับก็ยังไงผมก็ขอฝาก
วิ่งหาวัตถุดิบเอ่ยนะครับ วิ่งไปส่งของเอ่ยนะครับเนาะ
ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับคลิปของผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับพี่น้องเผื่อเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนขอบคุณมากๆนะครับ
ดูกันไปครับพี่น้องเนาะนะครับเป็นกำลังใจกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ